And here I was educated within the theoretical part of shipbuilders' education.
ก็คือส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขามีส่วนร่วมในการเรียนระบบทวิภาคีนะคะ หรือกรมอาชีวะเนี่ยค่ะ ก็คือเขาเรียนเพียงแค่วันเดียวอ่ะ ฉะนั้นเขาทำงาน4วันแล้วทำงาน4วันแล้วเรียน1วันนะคะ แล้วเขาก็ได้เรียนเกี่ยวกับการต่อเรือค่ะ
After my examination as a shipbuilder, I became a soldier, as it was usual at that time in Germany.
ประวัติส่วนตัวเขายังต่อเนื่องนะคะ ก็คือหลังจากที่สอบไปแล้วนะคะ เขาก็ได้เป็น shipbuilder คือเป็นช่างสร้างเรือก็คือเป็นเกี่ยวกับเรือทั้งหมดอะค่ะ ก็คือแต่งก็คือประกอบเรือนะคะ แล้วก็ไปเป็นทหาร จากนั้นก็เป็นทำงานเป็นทหารนะคะให้กับประเทศเยอรมนีค่ะ
After that, I got a great chance to study engineering of shipbuilding at university.
หลังจากนั้นเขาก็ได้มีโอกาสนะคะไปเรียนต่อเนื่องอีกนะคะ ก็คือทางด้านวิศวกรเกี่ยวกับการสร้างเรือการต่อเรือค่ะในระดับมหาวิทยาลัย
I worked for some years as an engineer of shipbuilding.
จากนั้นเขาก็ได้เริ่มงานการเป็นนายช่างนะคะ อย่างแท้จริงค่ะวิศวกรนะคะ
Then I studied the third qualification and became a teacher for metal technology at the School of Vocational Training.
เขาได้วุฒิการศึกษาเป็นใบที่3นะคะ ก็คือได้มาเป็นครูด้วยนะคะ ในช่วงต่อมานะคะ ก็ได้เป็นครูที่สอนเกี่ยวกับ Metal Technology นะคะ ที่โรงเรียน Vocational Training ก็คือเป็นโรงเรียนฝึกช่างนะคะ ถ้าว่าบ้านเราก็จะเป็นวิทยาลัยเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
The school was specialized in electro and metal qualifications.
โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอิเล็กทรอนิกส์นะคะ Metal Qualification ก็คือเป็นเกี่ยวกับช่างโลหะแล้วก็บวกกับความเป็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งสองสาขานี้จะมีความเกี่ยวข้องกันในสถานประกอบการหรืองานทั่วไปนะคะ ที่ประเทศนี้เขาเชี่ยวชาญด้านนี้
During the following years, I was a member of a committee which created an innovation for organization and education for the metal and electric sector in all Germany.
อยากร้องไห้
<laughs> Do it, oh, do it. <laughs>
ในหลังจากนั้นนะคะ ในปีต่อๆมาเนี่ยเขาก็ได้เป็นสมาชิกนะคะ committee ก็คืออาจจะหมายถึงสอสออะไรเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาในด้านของ Metal Electric นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เขาได้เข้าไปสอนนะคะ ในด้านงานนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ก็คือในแล้วก็ในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตรวจซ่อม เรือขนาดใหญ่นะคะ mechanic ก็คือเขาก็คือตัววูฟเนี่ยจะมีความชำนาญเรื่อง mechanics นะคะก็คือเป็นช่างที่เป็นแบบช่างกลเขาเรียกว่าไง เป็นวิศวะเครื่องกลนะคะวิศวกรเครื่องกลกลเรือนะคะแล้วก็เป็น welder ด้วยก็คือเขาจะมีความชำนาญทั้งช่างเชื่อมช่างกลนะคะแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นะคะที่มันจะผสมผสานกันค่ะ
And also I was a member of the committee responsible for examinations of shipbuilders, mechanics and welders in Germany.
แปลไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะแปลรวบ I just by accident I already translate until the end of the paragraph, sorry.
Yeah, that's no problem. We talk about it, it's part of the program. That's okay.
And the same reason, please.
Yeah. Simon has to explain.
It's not that too fast. Translate is not too fast and
Okay.
คือไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาแปลสดไงเพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนของครูเป็นส่วนของคนนี้โอเคค่ะ
You see, we have in Germany central examinations for any sector.
อย่างที่เห็นนะคะก็คือประเทศของผมนะคะประเทศของเขานะคะก็คือเป็นศูนย์กลางจริงๆแห่งการตรวจซ่อมในการเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่แต่ถ้าเมื่อเราเทียบถึงความเป็นช่างกลหรือพวกเครื่องมือกลเนี่ยเรือขนาดยักษ์ประมาณแบบไททานิกอย่างเงี้ยอันนี้ก็นอกกรอบนิดนึงคือมันใหญ่มากคือมันใหญ่กว่าความเป็นช่างกลธรรมดามันไม่ใช่แค่รถแต่มันจะหมายถึงทั้งเรือแล้วรวมไปถึงพวก truck ต่างๆที่เป็นเครื่องจักรกลทั้งหมดอะค่ะ
So we know that in Germany, any electrician, any mechanist, any shipbuilder, or any person in whatever profession, he or she has had a good education and has shown this in his or her examination.
นั่นก็หมายความว่าพวกเราย่อมรู้ดีนะคะว่าประเทศนี้นะคะเยอรมนีเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่าง electrician ก็คือช่างไฟนะคะหรือช่างกลที่เป็นนักช่างกลนะคะหรือแม้แต่ช่างที่ซ่อมเรือหรือต่อเรือนะคะหรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่ที่ทำงานในด้านเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งซึ่งเรากำลังพูดถึงกรมอาชีวะอย่างนี้นะคะคือทางด้านช่างเนี่ยไม่ว่าเขานั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะจะต้องมีความรู้ความสามารถซึ่งรู้อย่างนั้นจริงๆแล้วก็สามารถตรวจสอบเช็คได้ทุกคือรู้ตั้งแต่ต้นจนจบอะคือแบบรู้อย่างแท้จริงทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะฉะนั้นในการที่การเรียนการศึกษาในด้านของความเป็นช่างกรมอาชีวะนะคะคือของประเทศเขานะคะ เขาการันตีเลยนะคะว่าการเรียนการศึกษาแบบนี้แหละจะเป็นการเรียนการศึกษาที่ดีดีจริงๆค่ะ
This is just one part of vocational education of which we think it guarantees a good education.
อีกแล้วนะคะแปลเกินนะคะอย่างที่บอกค่ะคือการเรียนการศึกษาแบบระบบกรมอาชีวะนะคะหรือทวิภาคีของเยอรมันเนี่ยนะคะเป็นการศึกษาที่ใช้คำว่าดีที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่ารู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
By the way, that's not written down though. The other two things we have to do at that school.
มีอยู่2อย่างนะคะที่ไม่ได้เขียนลงไปในนี้ค่ะแต่ว่าเราสมควรที่จะทำในโรงเรียน ควิเกต
Yeah.
ในโรงเรียนของเราในวิทยาลัยของเรา
Okay, thank you. To me back. There are some steps in between, however, but it may be interesting for you that at the last part of my professional life, I was a director of a vocational school.
ก็คือ ก่อนที่เขาจะ เกษียณนะคะคือเขาได้เป็น director ของ โรงเรียน อาชีวศึกษาด้วยนะคะ ก็น่าสนใจตรงนี้ค่ะคือเขาคงมีอะไรจะมาแบ่งปันให้เราทราบ
And it may be also be interesting for you that I took part in the process of implementation of a dual system in Central Asia.
ฉะนั้นการที่เขามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ ระบบทวิภาคี ที่วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปีนะคะก็คือเป็นสิ่งที่ท้าทายเขาพอสมควรเพราะเขาต้องมาเรียนรู้ว่าการเรียนแบบ DVE หรือ DVT ในประเทศไทยเนี่ยหรือ Southeast Asia เนี่ยมันเป็นยังไง
This may be the facts of my professional life which are interesting for you. I think one could say it is an example for lifelong learning.
อย่างที่บอกค่ะก็คือ เหมือนเขาพูดซ้ำอะนะแปลคำเดิมนะคะก็คือเป็นที่น่าสนใจอ่ะก็คือเขาก็ได้เอาแนวความรู้ของประเทศของเขาอ่ะมาร่วมใช้อย่างที่ท่านผอ.ได้พูดไปแล้วนะคะก็คือรายละเอียดของประเทศเขากับรายละเอียดของประเทศเราเนี่ยเราจะมาสร้าง DVT แบบสไตล์ไทยๆโดยที่เอาองค์รวมของประเทศเยอรมันเนี่ยมาเป็นแบบอย่าง
I agree on this, and the beginning was the apprenticeship as a shipbuilder. I still feel thankful for this great chance within my life.
อย่างที่บอกค่ะก็คือการศึกษาของเขาในอดีตนะคะทำให้เขาได้มี ความทรงจำนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตและการทำงานที่ดีมากค่ะ
And I had the very interesting possibility to share with my wife not only my private life, but also a part of my professional life. That's next, I some forgot. That comes after that.
That's why I can't do.
Yeah.
ก็ again.
<laughs> And I had the very interesting possibility to share with my wife, not only my private life, but also a part of my professional life.
ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะแชร์สิ่งที่วูฟเนี่ยจะแชร์ให้พวกเราฟังนะคะไม่ใช่เป็นชีวิตส่วนตัวนะคะแต่จะเป็นประสบการณ์ทั้งหมดที่เขาได้ทำงานมาจนณวันนี้นะคะรวมไปถึงเอเลนาแฟนเขาด้วยค่ะที่จะมาแชร์ให้พวกเราฟังนะคะล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ด้านการทำงานทั้งนั้นเลย
That is why both of us may support you in your very interesting process.
ก็คือเนี่ยเป็นที่มาว่าทำไมเขากับภรรยานะคะถึงมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
Of course, apart from this, there is a private life. I'm a father of two boys and a grandfather of four grandchildren, two girls and two boys.
เขาเป็นคุณพ่อเขาเป็นคุณปู่คุณตาเขาเป็นปู่ย่าตายายค่ะคือเขามีหลานนะคะมีหลานทั้งหมด4คนนะคะแล้วก็เป็นหญิง2ชาย2นู่นนั่นนี่
Okay, that's for me. Thank you very much.
แค่นั้นค่ะขอบคุณค่ะ